ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับก็คือพี่จะมาสอนรับท่าทางปักธงแบบฟรีๆแบบที่ GM จะแจกเร็วๆนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับโนว่าหลายๆคนนะครับในตอนนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับโนว่ายังไม่รู้นะครับโนว่าท่าทางปักธงจะแจกแบบไหนอะไรยังไงนะครับรู้แค่ว่าจะแจกทุกๆสัปดาห์วันละ8คนนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับโนว่ากติกาเป็นยังไงคนยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพี่จะมาบอกแล้วกันนะครับโนว่ากติกาเป็นยังไงนะครับโนต้องได้ทำแบบไหนบ้างนะครับถึงจะสามารถรับได้ในส่วนของชุดทั้งหมดท่าทางปักธงแล้วก็ของฟรีทั้งหมดนะครับเพราะว่าเมื่อวานพี่ก็สอนไปแล้วนะครับเนาะในส่วนของการเล่นกิจกรรมต่างๆนะครับเนาะแต่ก็อาจจะบอกไม่หมดนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าคลิปนี้เดี๋ยวพี่จะมาบอกให้หมดแล้วกันนะครับเนาะว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับเนาะต้องเก็บโทเค็นแบบไหนสามารถเล่นได้ยังไงผมจะรับท่าปักธงได้แบบไหนนะครับเนาะอย่าตั้งคำถามแบบนี้กับตัวเองนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าต้องมาดูคลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะบอกแบบละเอียดละกันนะครับแต่คลิปนี้พี่ขอแจกเพจก่อนละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า150 บาทนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆละกันนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆจากพี่ละกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของพี่เองเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับพี่มีแจกทุกๆวันอยู่แล้วนะครับเนาะมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเนาะสำหรับกิจกรรมนะครับก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมดาบพิฆาตอสูรตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าจะมีทางด้านของซูริฟรีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าทุกคนเห็นกันนะครับเนาะที่จะมาแจกให้แบบฟรีนะครับเนาะก็จะมีตามนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าของฟรีเยอะมากๆนะครับเนาะแล้วก็หน้าตากิจกรรมนะครับหลายคนถามมานะครับเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับก็คืออันนี้ก็คือหน้าตากิจกรรมนะครับวันที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ที่สำคัญนะครับเนาะเราสามารถรับในส่วนตรงนี้ได้นะครับก็คือตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่8ตั้งแต่วันที่9จนถึงวันที่25นะครับเนาะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็กิจกรรม login นะครับจะเป็นทางด้านของ skin กระทะนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า login ก็รับ skin กระทะไปเลยนะครับเนาะแบบฟรีๆเลยนะครับแล้วก็กิจกรรมตรงนี้นะครับจะมีอยู่ที่5 choice นะครับเนาะก็คือแต่ละวันเราจะได้มาทำภารกิจหรือว่าเก็บดาวไปเรื่อยๆนะครับเนาะเพื่อสะสมแต่ละ choice นะครับเนาะให้ครบในส่วนตรงนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าจะมีเยอะแยะมากมายนะครับให้เราได้เล่นประมาณนี้นะครับเนาะขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำได้เร็วแค่ไหนนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าภารกิจจะเขียนแบบชัดเจนเลยนะครับเนาะว่าแต่ละวันมีอะไรบ้างให้ไปทำอะไรบ้างนะครับเนาะแล้วก็สะสมดาวประมาณนี้นะครับเนาะถ้าครบ200ดาวก็รับไปเลยในส่วนของ ชุดตัวนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าในนี้ก็จะมีทางด้านของเยอะแยะมากมายนะครับเนาะยิ่งกว่าปลด Booyah Pass เลยนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าจะได้รับกันทุกคนแน่นอนนะครับเนาะสำหรับชุดตัวนี้นะครับถ้าคนไหนอยากได้นะครับเนาะก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับเนาะได้เล่นกันทุกคนแน่นอนนะครับทุกคนและก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับยังจะมีทางด้านของการเก็บดาวนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่า1สัปดาห์ถ้าอยากได้ท่าทางปักธงนะครับเนาะก็ต้องได้เก็บดาวนะครับเนาะและ1สัปดาห์จะมาสรุปนะครับในส่วนของกิจกรรมและจะได้รับท่าทางปักธงแค่8คนต่อสัปดาห์เท่านั้นนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมฟรีๆนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถรับได้ทุกคนรับได้แบบยกเซิร์ฟนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของท่าทางปักธงนะครับที่สามารถรับได้นะครับเนาะทุกๆ1สัปดาห์จะแจกแค่8คนเท่านั้นนะครับด้วยการสะสมดาวสะสมคิวนะครับเนาะให้ได้เยอะที่สุดนะครับถ้าคนไหนทำแต้มได้เยอะที่สุดนะครับก็จะได้รับไปเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าอันนี้นะครับพี่รีวิวนะครับเนาะก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับนี่เลยนะครับบางเซิร์ฟนะครับเนาะก็จะมีการเก็บโทเค็นแบบนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าแต่ละเซิร์ฟไม่เหมือนกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าบางเซิร์ฟตอนนี้ก็เล่นได้แล้วนะครับก็ยกตัวอย่างเซิร์ฟจีนนะครับเนาะก็อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับแล้วก็ถามว่าหลายๆชุดมีอะไรบ้างนะครับก็คือจะมีทางด้านของ กิจกรรมนะครับเนาะตลาดความมืดด้วยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตลาดความมืดนะครับเนาะก็จะมีอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมตลาดความมืดเองนะครับทุกคนแล้วก็ชุดหมูนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาให้เราสุ่มประมาณนี้นะครับพร้อมท่าทางเลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมแบบนี้ดีนะครับเนาะเพราะว่าเราจะได้ท่าทางไปด้วยนะครับแล้วก็ได้ชุดหมูไปด้วยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ชุดหมูเหมือนพี่หรือเปล่านะครับพี่อยากได้ชุดหมูมากเลยนะครับเนาะแล้วก็อันนี้ก็เป็นทางด้านของซุปเปอร์เอกนะครับเนาะที่แบบว่าจะมีให้สุ่มนะครับเนาะก็พร้อมท่าทางเหมือนกันนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของชุดนะครับเนาะก็จะมีแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของท่าทางเยอะแยะมากมายแอนิเมชันเยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่แบบว่าให้เราได้สุ่มให้เราได้เลือกให้เราได้เล่นนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมสุ่มประมาณนี้นะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจ้าบนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังจริงๆนะครับสำหรับกิจกรรมครั้งนี้นะครับเนาะอัปเดตเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังจริงนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะแอนิเมชันตัวนี้นะครับที่อัปเดตเข้ามาทางด้านของเซิร์ฟนอกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้ดูด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้พี่มีเพชรอยู่ที่ 1,400 นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าพี่สุ่มไปหลายกล่องแล้วนะครับเนาะก็ประมาณ2กล่องแล้วนะครับเนาะตอนนี้ก็ตกอยู่ที่1กล่องอยู่ที่39เพชรนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าทุกครั้งที่เราสุ่มมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับเนาะมาวันนี้พี่จะสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่าเราจะได้ในส่วนของกล่องที่เท่าไหร่นะครับเนาะมาดูแล้วกันนะครับทุกคนก็คืออันแรกนะครับเนาะก็เป็น39เพชรนะครับเนาะต่อ1 spin นะครับก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าของในนี้นะครับก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ skin ปืนสกาสเก็ตบอร์ดนะครับเนาะแล้วก็ซุดนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าซุดตัวนี้นะครับก็แยกให้เราถึง4ชิ้นส่วนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับได้เลยหรือเปล่านะครับ ไม่ได้นะครับทุกคนก็คือได้ในส่วนของกล่อง supply มาแทนนะครับเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะก็คือครั้งต่อไปจะอยู่ที่69เพชรแล้วนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าทุกครั้งที่เราสุ่มนะครับมันก็จะเหมือนกิจกรรมในไทยเลยนะครับเนาะจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเนาะไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ก็จะประมาณเลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังจริงๆนะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะ69เพชรนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะ ไม่ได้นะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าตอนนี้ก็ได้เป็นผนึกคิตตันมานะครับเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับกล่องต่อไปจะอยู่ที่99เพชรแล้วนะครับทุกคนพี่หวังว่าน่าจะได้นะครับเนาะในส่วนของ99เพชรนี้นะครับทุกคนจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับ99เพชรนี้นะครับเนาะเรียบร้อยโอ้โหยังไม่ได้นะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลยนะครับเนาะก็คือกล่องต่อไปจะอยู่ที่149เพชรแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับถ้าคนไหนอยากได้นะครับในส่วนของซุดนะครับก็ต้องเตรียมเพชรไว้รอเลยนะครับเนาะก็จัดไปเลยละกันนะครับยังไม่ได้อีกนะครับตอนนี้เพชรพี่เหลือแค่ 1,100 แล้วนะครับเนาะยังไงก็ได้แน่นอนแล้วนะครับไม่ท่าทางก็สุดแล้วตอนนี้นะครับก็สุ่มไปแล้วกันนะครับเนาะแบบไม่ซีเรียสแล้วกันนะครับเพราะว่า199ยังไงก็ได้แน่นอนนะครับในส่วนของท่าทางหรือว่าซุดนะครับเนาะไม่เป็นอันใดก็อันหนึ่งแน่นอนนะครับเนาะก็จัดไปเลยละกันนะครับเนาะจะได้ซุดหรือเปล่านะครับทุกคนเรียบร้อยนะครับเนาะก็ได้ในส่วนของซุดมานะครับเนาะแต่ไม่ได้ท่าทางนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะแต่พี่ว่ามันยังไม่สุดหรือเปล่านะครับเนาะก็คือได้แค่ซุดมาแต่ไม่มีท่าทางเล่นนะครับทุกคนก็คือแบบว่ามันจะคุ้มหรือเปล่านะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้มันก็เหลือแค่กล่องเดียวแล้วนะครับเนาะก็ลังเลนิดนึงนะครับเนาะก็จัดไปเลยละกันนะครับเนาะก็คือเอาหรือเปล่านะครับทุกคนหรือว่าไม่เอาดีกว่านะครับเนาะหรือยังไงดีนะครับเพราะว่ากล่องตัวนี้นะครับเนาะพี่จะขอเก็บไว้ก่อนละกันนะครับเนาะขอคิดก่อนละกันนะครับเพราะว่าในใจพี่ก็คืออยากได้แค่ซุดนะครับเนาะเพราะว่าที่จริงก็เป็น ID เซิร์ฟนอกด้วยนะครับเนาะไม่ใช่เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็เลยแบบว่าไม่อยากได้เท่าไหร่นะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนก็คือ ได้มาแล้วในส่วนของซุดนะครับเนาะก็ถือว่าออกมาดีนะครับเนาะแล้วก็เท่มากนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าไม่ผิดหวังนะครับเนาะก็ถือว่าสามารถรับได้นะครับเนาะไม่ผิดหวังนะครับก็คือตัวจริงสวยมากๆเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่แบบว่าเราจะได้นะครับเนาะก็คือพี่เขาบอกเลยนะครับว่ามีทั้งกิจกรรมสายฟรีและมีทั้งกิจกรรมสายเติมนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะหรือว่าน้องๆคนไหนที่อยากได้นะครับก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับก็จะได้แน่นอน 100% นะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนหรือว่าพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่ามารีวิวแบบละเอียดเลยนะครับเนาะพี่ๆคนไหนอยากได้อะไรอีกก็ขอมาได้เลยนะครับถ้าอันไหนแจกให้ได้เดี๋ยวทำการแจกให้ละกันนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย